อย่างที่บอกตามสัญญานะคะว่าเราวันนี้
เราจะทำตามสัญญาจากการที่
เราจะทำตาม
เดี๋ยวเฟซ
เพลงนี้ต้องมาแล้วล่ะค่ะ
เดี๋ยวไลฟ์บินนะคะก็คือจากกติกาเมื่อวานนะคะที่กดไลค์ทั้งหมด 3,000 ไลค์แล้วก็แชร์ทั้งหมด 500 แชร์นะคะวันนี้เราก็จะมาทำการถ่ายเบื้องหลังของการถ่าย
500แชร์
MV นะคะเพล
เปิดตัว
ไลฟ์เลยใช่ไหมคะ
ไลฟ์วินาทีแรกเลยนะคะ
งอะไรเพลงอะไรเพลงอะไรบอกก่อน
ยอมให้มูดาว่าบักหน้าโง่
ก็คือเพลงบักหน้าโง่ของครูตั้มธเนศ
บักหน้าโง่ ฮักขอนแก่น
ฮักขอนแก่น
นะคะ
นะคะวันนี้มี
เดี๋ยวเราจะพาไปดูก่อนเนี่ยบรรยากาศนี่เรียลไทม์สดๆที่มีแรกเพิ่งบวงสรวง
ปลายมาหรือยัง
เสร็จมาแล
แต่เราจะยังไม่ให้ดูถ้าทุกคนไม่แชร์ไลฟ์นี้อุ๊ย
้ว มาหรือยังแชร์ไลน์นี้ก่อน
ทำไมโหดขนาดนี้
ตอน นี้คนชม 2,000 แล้วค่ะ
โอ้เลิศมาก
โอ้โห 2,000 คนแล้วมาเนี่ยให้ดูทีม
production ของเราก่อนว่า
เราละเอียดละออเจิมกล้อง
กำลังได้ข่าวว่า เจิมกล้องเตรียมงานกันถึง
เจิมกล้องด้วยนะคะแล้วก็เจิมหน้าดิฉันด้วยนะคะ
ได้นอนเต็มที่ใช่ไหม นอน6 โมง
นอนตั้งแต่6
6 โมงเช้า
โมงเย็นนะคะสุดยอดมากนะคะ
อะไรนะ ฮะ
โอ้โห ฮะ
มาให้ถึง 2,000 คนอันนี้
ให้ถึงไหมถึงไหม
เอาไหมคะสวัสดีค่ะขอสัมภาษณ์เลยนะคะ
เราจะใหญ่ขนาดนี้ เสียงชัดไหมคะเสียงชัดไหมคะ
เสียงชัดไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะยังไม่ได้ต่อนะคะ
เป็นไงบ้างคะตื่นเต้นไหมคะตื่นเต้นไหมคะทีมงานเราทั้งหมด
ตื่นเต้นไหมคะเจอพวกเราไม่ใช่เจอไป
70 ชีวิตนะคะที่เป็น
70 ชีวิตนี่คือไม่ได้มางานนี้
ที่อยู่รอบนอกค่ะอยู่รอบนอก
ไม่ได้เกี่ยวกับงานนี้พูดทำไมคะเนี่ย
นี่ตากล้องเรานี่
นุ่นนักแสดง
เรามาเห็นแล้วนะคะ
ไม่ขายเต้า
เตอร์
ร้านเปิดปกติค่ะ
ตากล้องหล่อบอกต่อด้วยนะคะน้องเตอร์ในตำนาน
น้องเตอร์เลยตำนาน
ตำนานอะไร
ตำนานไหนเดี๋ยวว่ากันนะคะ
น้องเตอร์จะอยู่ได้ถึงแค่เย็นนี้เท่านั้นนะคะ
น้องเต้าไม่ได้นอนติดต่อกันมาแล้ว7 วัน
7 วันนะคะน้องเตอร์ไม่นอนเจอกันแล้ว 7 วัน
เต้า FC ถ้าเต้าตากล้องหล่อบอกต่อด้วยนะจ๊ะ
ใช่ คนที่จะสามารถทำให้ทุกภาพทุกมุมทุกหยดน้ำตา
อุ้ยไปพูดทำไม
ทุกอย่างเกิดขึ้นนะคะคือเต้าเตอร์เนี่ยค่ะ
ใช่แล้วใช่แล้ว
FC เต้าเตอร์ต้องแบบ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีบทไหนที่ทำร้ายจิตใจเราก็คือด่าน้องเตอร์ได้เลย
<laughs> อ๋อ
ชี้ตัวเลยเหรอ
ทัวร์มาลงคนนี้
ตัวมาลงตอนนี้
คนที่ทำอะไรก็ตามแต่ที่เกิดขึ้นในวันนี้นะคะก็คือด่าที่น้องเตอร์ไม่ใช่ด่าเราสองคน
น้องเตอร์เรา
อย่าด่าเราสองคนเพราะว่าใจเราบางเหมือนกับผมเรานี่แหละ
เฮ็ดบาเตอร์เดี๋ยวค่ะเราพาไปดู
แล้วเมื่อวานนี้มี FC ทั้งหมด
ที่บอกว่า
7 ท่าน
7 คน7ค่ะ
7 นางฟ้า
7นางฟ้า นะคะ
วันนี้ใครใส่เสื้อสีเขียวมาได้ใจนะคะ
เสื้อแป๊บนะคะโอเคไปดู
อ้าวอันนี้
อันนี้เป็น
ใครคะ
เต้าศิวราการ์เด้นไม่เกี่ยวกันนะคะ
เต้าเสียวอะไร
<laughs>
นี่ระดับ
งานดี
งานดีต้องพี่ศิวรานะคะ
งานดีบอกต่อด้วย
มาค่ะ
น้องดูอื่นๆต้องให้น้องไปสอนก่อนนะคะ นี่ไงน้องเจ็ดท่านอยู่นี่
แทน
เดี๋ยวจะหาว่าเราเนี่ยจกตา
เปิดตัว7พยานนะคะ
อันนี้มีกี่คนแล้วคะ 1 2 3 4
เดี๋ยวก่อนค่ะ ขอเรียก7นะคะสวัสดีค่ะ
5แล้วนะคะ
อันนี้คือบอกเลยค่ะ
สัมภาษณ์หน่อยว่าได้รางวัลจริงมาจริงไหม
ความไว เป็นของนางฟ้าบอกเลยค่ะว่า7ท่านนี้จะอยู่ในประวัติศาสตร์นะคะใน
เอาทุกคนพร้อม
ไหน
ของเรานี้
แล้วปรบมือ
เอ๊ ขอแสดงความ
มีร้อยตำรวจโทด้วยนะแก
ไปคะคนเองน้องไอ้เนี่ยว่าแม่นปืน
ปาดยังยิ่งเอื่อยเด้อ
โอ้ยทุกคนลุกนะคะ มีการระเบิดภูเขาเผากระท่อมแน่นอนค่ะวันนี้คุณผู้ชมนะคะ
ส่วนจะมารับบทไหนนั้นจะเป็นก้อนหินต้นไม้หรือแฟน
ต้องถามท่านทนาย ขอเป็นอลังได้ไหมแล้วบทแฟนเหรอ
และ
เดี๋ยวสัมภาษณ์ความรู้สึกก่อนรู้สึกยังไงคะเนี่ยไลฟ์ผ่านทุกๆบ้านเลยค่ะตอนนี้เขาพูดคุณผู้ชมทั้งหมด 1,500 คนนะคะหญิงลีนะคะคุณพี่ลี่คุณพี่ลี่
1,500 คน ฮะ
พี่ลี่อ่านที่พี่คนเต้นและคนกันที่ขาของเนี่ยอยากมา
พี่เอย่าเขาเจ้าหลุดโอ้
พี่เอย่าแฟนคลับ
พี่เอย่าก็มา
พี่เอย่าก็มาจ้ะ
หมวดนิดนึง
รู้สึกยังไงคะรู้สึกไงก่อน
ใครมาจากกรุงเทพ
หมวด
เอาความรู้สึกแรกที่รู้ว่า
หมดเลยโอ
ตัวเองจะได้แบบร่วม
้
MV นี้เอาความรู้สึกแรกก่อนค่ะรู้สึกอย่างไรคะ
เอาจริงๆเลยว่า
วินาทีแรกวินาทีแรก
พูดเลยถูกแล้วก็ค้างอยู่แบบเนี้ยนึกว่าเราอำใช่ไหมคะ
ใช่
แบบสุดปังมาก
ใช่แล้วก็คือแบบน้องทักแชทไปบอกว่าเขาแกล้งเราแหละ
แกล้งเราหรือเปล่า
ว่า
แกล้งหรือเปล่าหรือว่าแบบอะไรแบบนี้เรื่องความเซอร์ไพรส์นี่ต้องยกให้ศิวราการ์เด้นนะคะ
ให้ศิวรา จะไวมากอันนี้จะไวจริงต้อง
ตอนแรกแบบให้โอนเงินเนาะ350ใครจะไปรู้ว่าแบบเป็นการวัดใจว่าแบบคุณไหวหรือเปล่า
ขั้นตอนการคัดเลือก
แผนซ้อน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 แผนอีกทีนึง
ใช่เราคือเราอะงงคือพอเราโอนไปปุ๊บเราก็ถามว่าต้องเอา
ไม่แล้วมีท่านหนึ่งที่แบบมากับเพื่อน3 คนอะไรเลิก
นี่แหละบ้านนี้เลย
บ้านนี้
เอาฉันด้วยนะเผื่อฉันหงายหลัง
เรางงไงเราถามอะไรก็ไม่ตอบอะไรคืออะไรกับการโอนเงินเราก็ถามว่าต้องเอาหลักฐานอะไรไหมต้องบอกอะไรไหม
ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
ไม่เราก็ไม่บอกจนเราเห็นเองเฮ้ยอะไรวะ
ไม่มีอะไรค่ะแล้วช็อกไปเลยค่ะ
แล้วก็ช็อกแล้วก็ค้างอยู่แบบนั้น
ต้องขอไปที่ทำให้คุณช็อกไปใน3-4 วินะคะ
แปลว่าวันนี้นะคะทั้ง7ท่านนี้ก็จะอยู่กับเราตลอดชั่วกาลนานเทิน
ไอ้
ปีนี้ แล้วก็จะได้แบบอยู่ใกล้ชิดนะคะแนบสนิทหูซ้ายของปลายไป
ชิดขนาดไหนชิดแบบขนาดไหนอ่ะ
อยากเป็นก็
ต้องขนาดนี้ไหม
หินก็ได้ฮะแต่ขอให้ไปนั่งหลัง
ไปนั่ง
โอ้
ว่ากันนะคะ
ว้า
หรือแบบถ้าขาดแบบคนซับเหงื่ออะไรแบบนี้ก็พร้อมซับ
เดี๋ยวไปช่วยซับด้วยได้หรือเปล่าคะนะจุดๆนี้นะคะ
โอ้โห ถ้าน้องไปเหงื่อมาก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ใช่
ไม่
น้องปายไปลม
ไม่ได้นะคะตัวจะลงนะคะ
โอ้ยว่าไป นะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
เดี๋ยวก่อน
ไม่เป็นไรเสียเวลาการเล่นกว้างขวางจอดได้หลายคัน
ใช่ค่ะ 150 ไร่จอดได้ประมาณ30
ใช่ค่ะ
คัน 30เป็นร้อยเป็นร้อยแบบ
ไม่
พร้อมรับทุกคันที่เข้ามา
ใช่พร้อมทุกคันจอดได้เลยค่ะ
เปล่าบีบี้คุณบี้เป็น FC ของเสียแตง นี่เป็น FC เฮียสมชายนะ
ถ้า
คนแบบนี้พร้อมรับรถ
โ
พร้อมรับ
ไม่เป็นไรค่ะทุกอย่างเราคุยกันที่ชั้นศาลแล้วกันนะคะ
อเค มีทนายเราพาไปชมดีกว่า
เอาไปทำทนายก่อนเดี๋ยวสัมภาษณ์คุณทนายพี่ทนายก่อน
คุณทนายในตำนานนะคะคุณทนายในตำนานที่ยังมีชีวิตอยู่
นะคะ เราต้องสัมภาษณ์อย่างใกล้ชิดคุณทนายต้องขึ้นสูงหน่อย
นะคะ
ครับผมครับ
คุณทนายก็เปิดตัวเรียบร้อยแล้วนะตอนนี้มี
ค่ะ
FC ติดตามแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ค่ะ
รู้สึกว่าตื่นเต้นมากครับ
ฟ้องจริงไหมคะ อุ้ย
ฟ้องจริงไหมคะ
ของจริงของจริง
ของจริง
ที่ฟ้องมา หลายหลายเดี๋ยวนะหลายหลายพันคดีมีคดีไหนที่ไม่ชนะไหมคะ
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
เพราะว่าส่วนใหญ่เป็นคดีเรื่องไฮโลนะคะก็เป็นงานตลาด
กู้ยืมนะครับ
วันนี้เป็นยังไงคะความพร้อมของพวกเรา
ก็ถือว่าพร้อมมากนะครับไม่ว่าจะเป็นทีมถ่ายทำ production ใหญ่นะครับวันนี้จัดใหญ่จัดเต็มเพื่อ FC ของทั้งสองบ้านทั้งทุกบ้านนะครับแล้วก็ FC ของทางค่ายครับขอนแก่นด้วย
ไม่ว่าจะเป็นบ้านเล็กบ้านน้อยนะคะ
ก็รวมถึงพวกเราด้วยคนไร้บ้าน
คนไร้บ้าน FC คนไร้บ้านนะคะเพราะว่าเป็น FC เสียแปงนะคะ
ดิฉันอยากดูคอมเมนต์มากเลยค่ะคุณขา
วันนี้นะครับ FC ที่ติดตามเราอยู่วันนี้จะได้ติดตามความเซอร์ไพรส์นะครับทั้งวัน
ทั้งวัน
แต่ละวันแต่ละฉากจะมีอะไรที่พิเศษมากแต่เราจะไม่ให้ดูทั้งหมดนะครับจะดูแค่เพียงบางส่วนแล้วออกเช่นแต่ถ่ายอยู่ถ่ายเนาะเอาออกเลยอะไรอย่างเงี้ย
เอาอย่างนี้แล้วกัน เรียกง่ายๆว่าตอนนี้มีแต่คนถามว่าจะมาทันไหม คือวันนี้ถ่ายทั้งวัน
ค้างเหรอ ที่เขาบอกว่าค้าง
ค้างเหรอ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ ทุกท่านไม่ต้องแคปมาถามที่เพจก็ได้ว่าเริ่มกี่โมงเลิกกี่โมงก็คือทั้งวัน ยาวไปจนถึง6 โมงเย็นทุ่มหนึ่งนู้นแหละ เสร็จแล้วตอนเย็นก็จะมีเวทีหมอลำต่อ เออซึ่ง
มันมีซีนใหญ่ใช่ไหมพี่
ซีนใหญ่อยู่บนเวทีหมอลำถ้าอยากจะดูต่อก็
ก็ไปดูต่อข้างใน
ไปดูต่อข้างในได้เลยนี่
นะฮะ
ไปอยู่ไหนเอ่ย
อ้าวแพนไปแพนไปแพนไป
ไปดูหน่อยได้ไหม
ใช่
ไปได้เราต้องเดินไปอ่ะ
เราจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปนะคะ
เออเราขี่มอเตอร์ไซค์โอ้โหไปเอารถมาไหม
เดินไปก็ได้ไป
เดินเลยเหรอ
อ่ะเดินเดินสัมภาษณ์แป๊บเดียว
น่าจะหยุดนะคะ
แกน้ำเรา
มันน่านะพี่เจ้า
เดี๋ยวซิลิโคนจะเปื่อย
มาค่ะเดี๋ยวฉันเอง
สัมทีมตากล้อง อันนี้จะถ่ายซีนแรกเลยเหรอคะ โอ้ยจะถ่ายซีนแรกแล้วค่ะทุกคน
แต่งหน้าอยู่ใช่ไหม
น่าจะอยู่
อ่ะเดี๋ยวน้องจะมาใช่ไหม
ไม่อยากให้เห็นทุกคนเห็นแต่งหน้าของเขาลาเต้
เป็นแฟนอันนี้ได้คิดสคริปต์หรือยังคะได้รู้ยังว่าจะเล่นเป็นอะไรเตรียมชุดว่ายน้ำมาเลยไหม
เอาอีกแล้วไปเลยถ้าวันนี้มีการเปียกนี่ FC จะทำยังไงคะจะมีชุดเปลี่ยนไหม
มีค่ะ
เออ ก็ไม่แน่ว่าอาจจะมีการเปียกแล้วก็อาจจะมีการ
ครับ
ต่อ
เมื่อวานไปบอกว่า
ดีกว่า
ให้ FC ใส่บิกินี่
ไม่แน่อาจจะไม่แน่จะเป็นงานนี้ก็ได้นะ spoil เมื่อวานอ่ะ
ไปบอกว่าให้ FC ใส่บิกินี่แล้วไปจะ
ไปใช่ไหม
ใช่
ผ่านผ่านไป
มีไหมจ้ะ
จะผ่านไปค่ะ
เดี๋ยวจะมาพามาสัมภาษณ์เดี๋ยวตอนนี้พาไปบุกรุกเดี๋ยวจะบ้าน
ไปชมแบบ real time ในระหว่างทางที่เรากำลัง on the way to ไฟไฟนะคะ
ค้างจริงๆไหมเธอดูหน่อย
ไม่คะสวัสดีค่ะ
ซึ่งแบบสถานที่ถ่ายทำเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ
ไม่ค้างนะมีของใครค้างไหมอ่ะ
สวยงามไม่ค้างเน็ต unlimit ไม่น่าค้าง นะคะไปอยู่ฝั่งทางโน้นตัวเราอยู่ฝั่ง
ทางนี้
ทางนี้
บ้านน้องอยู่ฝั่งทางโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้
ไม่ค่ะ เราจะเดินไปประมาณ1 กิโลเมตร
ย้อนรอยย้อนรอยย้อนรอยชิงช้าย้อนรอยชิงช้ามีชิงช้าด้วย
ย้อนลอย ชิงช้าในตำนานเดี๋ยวเราจะพาไปถึงบ้านไปปลายใครค้างกดเข้าดูใหม่นะคะไม่ค้างนะคะ
โอ้
FC บอกว่าจะได้ดูไหมวันนี้จะแล้วไหม
ขอบคุณ เดี๋ยวจะเดินไปนะคะเราทุ่มเทมากเลยที่จะต้อง เดินทางค้นหาตัว
ไม่ทำไมถึงใส่ทำไมถึงมีแป้งเจิมเดี๋ยวทุกคนจะงงก็คือเรามีการทำการบวงสรวงด้วยนะคะ
เมื่อกี้พี่เข้ม บวงสรวง ไปก็ได้เจิมเนาะเมื่อกี้
ไปก็ได้เจิมค่ะ
ใครหนึ่งคนที่จะรอฉัน
เดี๋ยวเราจะพาไปที่บ้าน
เดินไกลจริง
ค่ายฮักขอนแก่นนะคะ
ตอนนี้นะคะกำลังเดินประมาณ1 กิโล
ซึ่งค่ายฮักขอนแก่นก็อยู่ในทิวาราการ์เด้นนี่เองเพราะฉะนั้นใครที่
การ์เด้นการ์เด้น
การ์เด้นนะคะใครที่อยากจะมาเจอครูตั้ม
มาชนหน่อย
ก็มาเจอได้ที่
มาชนหน่อย
ทิวาราการ์เด้น
นี่เห็นไหมจิ๊บแฟร์แลปาย ขอเพลงนี้ได้ไหม
มีคนดูอยู่ไหมคะ
มีคนดูอยู่ค่ะทุกคนเรียกเพื่อนเรียกเพื่อนนะคะ
ทุกคนใกล้แล้วจะถึงไปแล้ว
นี่ลานนี้คือลานจำได้ไหมนี่ลานนี้ก็คือลานที่เราจัดคอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ต
จะถึงไปแล้วนะคะ ใช่ค่ะ สายน้ำลมหนาวและดาวเดือน
ใช่เราเดือนตอนนี้เรา บ้านฮักขอนแก่นก็อยู่ข้างๆนี่เองค่ะ
ไปแล้วค่ะทุกคนจะถึงแล้วนะคะ
ใกล้จะถึงรถไปแล้วเดี๋ยวฉันไปพาไปดูรถก่อนเลยอันดับแรก
ใครขับรถอยู่จอดรถเลยนะคะ
อะไรอ่ะ ล่าสุดไปปั่น ขี่สเก็ตบอร์ดมาค่ะ
เราน่าจะขี่นี่มา
เดินใกล้ๆกันหน่อยค่ะพิธีกรสองสาว
ค่ะเอาพิธีกรเดินใกล้ๆกันหน่อยค่ะ
เราต้องเก่งเราเก่งเราเดินถอยหลัง นะคะก็
ถึงนั้นเราเหงื่อแตกพอดีค่ะ
กำลังจะ
มาแล้วนะคะคนกำลังหลั่งไหลเข้ามานะคะ
มาเลยค่ะแชร์ไปให้โลกรู้นะคะกี่แชร์แล้วคะตอนนี้
ตอนนี้ดูไม่ได้เลย
จุดนี้ใช่ไหมที่เขากระโดดน้ำ
อุ้ย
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 ไม่เรือปั่นอุ้ย
อุ้ยยังไง
ฉัน spoil อีกแล้วอ่ะว้าย
แชร์ไปให้โลกรู้ค่ะว่าเรากำลังจะเจอไปไปแล้ววันนี้ไปมารับบทไหนเดี๋ยวไปถามไปไป
สมุทรปราการไม่ค้างค่ะ ใครค้างนะคะลองกดออกแล้วเข้ามา
ถ้ามีคำถามอะไรดีก็อ่านให้ฟังหน่อยนะคะจะได้ตอบ
นุกไปด้วยไหมนุกไม่แน่ใจแต่ลำเพลินนะคะลำเพลินมาเด้
ลำเพลินวงศกรที่ร้องเพลง
อ
ลำเพลินกระบอกกันเด้
ฮอมก จะบอก ไม่ใช่อันนั้นลำคาญค่ะอันนั้น
ลำคาญ
อเอาบอก
ลำพาน ลำเพลินที่ร้องเพลงโฮมกป้าเอา
ห่อหมกหัว โอ้ย
ยังไง
ห่อหมกกุ้งเอาไปฝากป้าไปหน้าเลยค่ะไปฝากหัวดี
ถึงแล้วทุกคนไปขับรถมาเองเหรอ
ข้างหน้าคือค่ายฮักขอนแก่น
ใช่ ฮักขอนแก่ น
ไลฟ์ให้ดูทั้งวันเลยจ้า
ใช่ค่ะ
ป้ายขับรถอะไรนะคะ
แต่ว่า
วันนี้ป้ายขับรถกระบะมา
ตอนนี้กำลังจะถึง <laughs> ไม่ใช่ไปมากับพี่เข้ม
ดิฉันเหนื่อยเหลือเกิน
ไกลไปป่าอยู่บนหลังคาหรือเปล่า
แก
ไม่ค่ะ
รถมา เอาใส่
รถมาค่ะรถมา
ไม่ค้างอ่ะทุกคนจะถึงไปแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่นะคะกำลังทำเพิ่มเติม โอ้รถเยอะมากนี่
จะถึงแล้วค่ะ
ใช่
ฮัก
ฮักก่อน
ขอนแก่น
อะไรเจ้าของค่ายหรือเปล่า
ใช่นะเจ้าของค่าย
นู่นนะ ไหน
นี่แก สวัสดีค่ะ
มาช่วยกันเขียนเลย
สวัสดีค่ะ
เฮ้ย อันนี้เรา
เหรอ
ขอโทษ
นี่ไง และนี่คือป๊ายปายโอริโอ
คนไหนคะ อ๋อสวัสดีค่ะป๊ายปาย
อันนี้คุณตั้มสวัสดีค่ะ
ทำไมหน้าเหมือนกันขนาดนี้
ทำไม
เดี๋ยวด่ากันแล้ว
สัมภาษณ์ป๊ายปายหน่อยค่ะ
สัมภาษณ์ป๊ายปาย
ก็ยินดีครับที่ได้มาเล่น MV ของครูตั้มนะครับ
รู้สึกไงบ้างคะคุณตั้มคุณตั้มวันนี้ไม่สอนเหรอคะอ๋อไม่วันนี้วันอาทิตย์เนาะไม่สอนใช่ไหมคะ
ไม่สอนครับวันอาทิตย์โรงเรียนหยุดครับพี่ไม่ได้หนังสือเลย
ใช่จริงๆคนเราขนลุกมากเลย
พี่มาจากโรงเรียนอะไร โรงเรียนวันอาทิตย์
นี่
ค้างแล้วหนึ่ง
ค้างแล้ว
บ่ค้างดอกหนู
บ่ค้างดอกเจ้าไป
ค้างอุ้ยค้างจริง
ไม่ค้างนะไม่ค้างนะจริงไม่ค้างไม่ค้างไม่ค้าง
สวัสดี
พูดเก่งมากสวัสดีนะคะอันนี้คืออ่านบทกันเหรอคะ
ค่ะ
ใช่
ขออนุญาตแอบดูบทดีกว่าค่ะ
เราอยู่นิ่งๆก่อน
มีการชักดาบออกมาฟันกันอุ้ย
โอ้ยฉากออกลบครับตัวนั้น ตกลงเพลงชื่อสามก๊กหรือเปล่า ค้างจ้า
เอามีอยู่เมืองทิพย์ด้วยเหรอ มีอยู่เมืองทิพย์ด้วยนะคะล่าสุดนะคะ เจ้าแม่
พระมหาเทวีเจ้า
เจ้ามหาเทวีเจ้าเมืองทิพย์
ค้างจริงน้ำตาลเน็ตน้ำตาลไม่ค่อย
มาเน็ตเราตอนดีมาก
นี่ได้อยู่ไม่ได้นะคะ อยู่ด้วยกันยาวๆไปนะคะ
บ้างเหรอเนาะ
เอาซ้อมเลย
ค้างเปล่า ถ้าค้างจะออกไลฟ์ไหม
มันไม่ค้างแต่ว่ามันไม่ชัด
มันไม่ชัดหรอ
ไม่ค้างนะ ไม่ค้างโอเคไม่ชัด ไม่ค้างและไม่ชัดน้ำตาลต้องดีเน็ตใหม่
เราตอน
โอเคออกเข้าใหม่
ปิดไลฟ์ใหม่
ทุกคนคะเดี๋ยวเราจะออกเข้าให้ใหม่นะคะ เพราะว่า
เพื่อความชัดแจ๋ว
เอาภาพเบอร์แต่ของพี่ก็เบอร์
โอเคโอเค
เบอร์แสดงว่าเบอร์
โอเคเพื่อความ